That I've gotta do, so I'm not crying.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Samsung Galaxy A10 ครับผม วันนี้จะมา test เกมภายใน 1 ชั่วโมงนะครับว่าแบตเตอรี่จาก 100% เนี่ย มันจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะมันจะประหยัดไหมอึดไหม ก็โอเคครับผม 100% นะครับ ก็โดยเงื่อนไขเดิมนะครับ เล่นครั้งนี้ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร 10 เมกไม่ลด speed แล้วก็ ขอเปิดแสงหน้าจอในระดับที่คนทั่วไปใช้งานแล้วกันครับ เปิดที่ตรงกลาง โอ้โห ตึงตึงตึงมาเยอะแยะเลย แล้วก็มีเกม launcher นะครับ ตัวนี้ ผมก็จะ เร่งประสิทธิภาพแบบเน้นประสิทธิภาพเลยครับผม ให้เกม launcher เน้นประสิทธิภาพให้ ก็โอเค ครั้งนี้ผมจะเล่นผ่าน ROV แล้วก็ PUBG นะครับ ถ้าเวลาเหลือก็เล่น Subway Surf นิดนึงเนาะ ขออนุญาตเล่น ROV ก่อนแล้วกัน แบต 100% นะครับ มาเริ่มกันเลย โอเค จับเวลาแล้วนะครับ ก็ระหว่างเข้าเกมจนไปถึงหน้าเล่นผมก็ ไม่ตัดแล้วกันเนาะ ก็จะปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่าหลายๆท่านก็ชอบดูตอนที่ช่วงเข้าเกมเนาะ แต่ว่าระหว่างเล่นก็ขออนุญาตกอไปตาม step แล้วกันเพื่อไม่ให้เวลามัน ยาวไปเรื่อยเนาะ จอสวยนะครับ ตัว A10 ไม่ใช่จอ Super AMOLED นะครับ เป็นจอ TFT ถึงแม้ไม่ได้เป็น Super AMOLED ก็ผมว่ามันก็ยังสีสดอยู่นะ สวยใช้ได้เลยครับ เช็คอินหน่อย เช็คอินหน่อยแล้วกัน มาดูตั้งค่าครับผม ตัวนี้อยากบอกว่าว้าวมากครับ มีโหมด frame rate สูงนะครับ ตัวนี้ราคา 4,490 บาทนะครับสำหรับ Galaxy A10 มีโหมด frame rate สูง เปิดภาพ HD แสดงผลปรับสุด Particle ปรับสุดนะครับผม สุดทุกอย่างเท่าที่มันจะให้สุด เริ่มกันเลย ก็ต้องบอกนะครับว่าตัวนี้ตำแหน่งลำโพงจะอยู่ด้านหลังเนาะ เวลาเล่นก็ต้องระวังมือนิดนึงนะครับ ปกติจะอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่ว่าตรงนี้ไปอยู่ด้านหลัง เวลาเล่นเวลาวางเครื่องเงี้ยครับ ต้องระวังนิดนึง รอใครเนี่ย รอใคร รอเจ้านี้คนเดียว โอเค มาแล้ว ซานิดแล้วกันเรา ตัวนี้เป็นตัวที่ ฝึกเล่นครับ ก็ช่วงหน้าตัวละครเป็นไงบ้าง ผิวไหวต้องบอกว่า feeling ในการ touch เจ้า A10 เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากครับ feeling ในการสัมผัส ดูครับดู ผมว่ามันก็คมใช้ได้นะตัวนี้จอให้มาเป็นความละเอียด HD นะครับ ความละเอียด HD คมใช้ได้ครับคมใช้ได้ feeling ในการ touch ก็ค่อนข้างดี สำหรับเกม ROV ผมก็ทำคลิปเล่นเกมเต็มแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองไล่ดูใน หน้าวิดีโอตรงช่องเนาะกดเข้าไปตรงช่องผมแล้วก็ตรงวิดีโอครับก็จะมี คลิป เล่นเกมของรุ่นอื่นๆก็มีครับลองเลือกชมดูได้ครับ ถ้ายังไงแล้วก็ฝากรบกวนคนที่มาดูใหม่เนาะฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดเนาะช่องนี้ก็จะเป็นช่องทำเกี่ยวกับเนี่ยแหละเอามือถือรุ่นนั้นรุ่นนี้ที่เปิดตัวมาใหม่ๆมาเล่นเกมหรือว่ามือถือรุ่นเก่าๆมาลองเล่นเกมให้ดูครับว่า มือถือที่เปิดตัวในปี 2018 เล่นเกมในปี 2019 มันยังไหวไหมอะไรประมาณนี้ครับผมจะทำเกี่ยวกับประมาณนี้ ก็โอเคขออนุญาตทบทวนสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A10 ว้าวของเราเต็มร้อยแล้วนะครับสเปคเต็มก็ดูใต้คลิปได้นะครับตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.2 ความละเอียด HD+ นะครับจอเป็น TFT แล้วก็เป็น Infinity V Display ก็คือจอ V Cut ตัวนี้ CPU ก็จะเป็น Octa-core นะครับความเร็ว 1.6 แบตเตอรี่ให้มา 3,400 มิลลิแอมนะครับสำหรับตัวนี้ 3,400 มิลลิแอมแล้วก็แรมให้มา 2 ROM ให้มา 32 ครับ ก็ราคาขายอยู่ที่ 4,490 บาท อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนรุ่นพี่เนาะอย่างเช่น A20 A30 A50 เขาให้แบตมา 4,000 แต่ว่าตัวนี้ให้มา 3,400 ก็นี่ครับผมเกิดทันเพื่อนๆอยู่นะครับ frame rate ครับผมอยู่ที่ 60 ครับ 4,490 ของ Samsung เปิด frame rate สูงได้นะครับ ROV ผมก็ขออนุญาตไปเล่นก่อนนะครับผม ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมแรกโอ้โหเล่นนานมากครับรอบนี้ 33 นาทีครึ่งชั่วโมงครับผมมาลุ้นกันว่าแบตเตอรี่จะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับการเล่นเกม ROV 1 ตานะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆ แพ้ครับผมแพ้เช่นเคย เหมือนเล่นอยู่คนเดียวอะครับคนอื่นนี่ขยันตายมากว้า MVP ด้วยครับ แฟบ ก็นะครับ การเล่นเกม ROV 1 ตานะครับ แบตเตอรี่จาก 100% เหลือ 95% ครับผมใช้ไป 5% ประมาณ 34 นาทีใช้ไป 5% นะครับ สำหรับการเล่นเกม ROV บน Samsung Galaxy A10 ครับผม ต่อไปก็ขอเป็น PUBG Mobile แล้วกันครับ ก็เช่นเคยนะครับ ช่วง โหลดเข้าผมก็จะไม่ตัดเนาะแต่ว่าระหว่างเล่นก็ขออนุญาตตัดแล้วกัน แค่นี้ก็เวลาเลยมาเยอะละ6-7 นาทีละ กว่าจะจบคลิปก็นู่นปาไป10 กว่านาที บางคนก็ดูไม่จบเนาะบางคนก็เบื่อเฮ้ย พี่จะตัดยาวทำไมวะอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนเขาก็ถามมาว่าเอ้ยพี่จะตัดตอนเข้าเกมทำไมช่วงนี้กำลังสำคัญเลยนะ ก็โอเคครับ ก็จัดให้ตามคำขอครับผมไม่ตัดก็ไม่ตัด <laughs> ความร้อนเป็นไงบ้างช่วงเล่นเกม ROV เมื่อกี้ต้องยอมรับครับผมควบคุมความร้อนได้ดีครับ แค่อุ่นๆมือไม่ได้ร้อนจีไม่ได้ร้อนจ๋าเลยครับ แค่อุ่นๆมือให้รู้ว่า เฮ้ยกูเล่นเกมอยู่นะ ฉันทำงานอยู่นะ อย่างเงี้ยครับผม แค่นี้จริงๆ แต่ว่าต้องมารอลุ้น PUBG Mobile เนี่ยไอตัวทำให้ตัวเครื่องร้อนเลย แล้วก็ตัวกินแบตเลย PUBG Mobile ก็34 นาทีแรกเล่น ROV นะครับ ใช้แบตไป 5% จำช่วยกันด้วยนะครับ ตัว PUBG เราเริ่มที่นาที 34 เนาะ มาดูตั้งค่าครับผม ก็ผมขออนุญาต เอาเป็นสูงแล้วกัน กราฟิกเอาเป็น HD นะครับ ปรับสูงสุดได้ที่ HD frame rate เป็นสูงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกแล้วก็เข้าเกมใหม่ก่อนเนาะ เพราะว่าเรามาตั้งค่ามันต้องออกแล้วเข้าเกมใหม่ โอเคครับผม รอแป๊บหนึ่งนะ restart เกมเรียบร้อยแล้วครับผม กราฟิกปรับที่ HD นะครับ frame rate ปรับที่สูงก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวนี้สามารถปรับ คุณภาพกราฟิกเนี่ยได้ค่อนข้างสูงเลย เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่น ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น หรือว่าแบรนด์อื่นใน rate ราคาเดียวกันเขาก็จะได้แค่ประมาณสมดุลแล้วกันเนี่ยจะได้ประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้สามารถปรับได้ถึง HD เลย มาคลาสสิก 4 คนครับผม ภาพสวยเนาะ ภาพสวยมากเลยครับ อ้าว มีคนคุยกัน โอเค ขออนุญาตปิดแล้วกัน เดี๋ยวเสียงไม่พึงประสงค์ออก <laughs> เนี่ยครับผม ผมว่าใช้ได้นะ ในเรทราคานี้แล้ว เอ้ย ทำออกมาได้ขนาดนี้ ผมว่าผมพอใจครับ ผมค่อนข้างโอเค โอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้สุดจ๋าเหมือนแบบ ตัวแพงๆ ท็อปๆ อย่างเงี้ย แต่ว่า เอ้ย มันเล่นได้นะ มันไม่ เนี่ย ทำออกมาได้ดีด้วยครับ ภาพก็สวยด้วย มันลื่นครับ แต่ว่ามันอาจไม่ได้ smooth ปื๊ดปื๊ดนะครับ ก็ต้องยอมรับเนาะ เพราะว่าตัวนี้ 4,490 เอง และอีกอย่างเป็นแบรนด์ ซัมซุง ด้วยครับ นานๆทีจะได้เจอแบบนี้ ลงตรงไหนลูกพี่ ตรงนั้นเหรอ ผมไปลงเมืองร้างดีกว่า ชอบลงเมืองร้าง เมืองร้างตรงไหนวะ เพื่อนลงหมดแล้ว ลงเลยแล้วกัน นี่ไงเมืองร้างเจอแล้ว ต้องดูช่วงหน้าโดดร่มเนาะ ช่วงหน้ากลางร่มแล้วว่าเราสามารถคุมได้ไหม ตัวเกม PUBG Mobile นะครับ ผมก็ทำคลิปเล่นเกมเต็มเกมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองย้อนดูได้เนาะ ว่าเป็นยังไง ก็ทำออกมาได้โอเคนะครับ ผมชอบอยู่ แฟบอ๋อ อันนี้สนามยิงปืน นึกว่าเมืองร้าง นี่ของจะอยู่ตรงนี้ สนามยิงปืนนี่แหละ โอเคครับ ช่วงกลางร่มแล้วก็สามารถคุมได้นะครับ แต่ก็จะไม่ได้ smooth มากนะครับ ก็มีตึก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 บ้างนะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับผม วิ่งแฟบ เข้าบ้านนิดนึง นี่ครับผม ประมาณนี้เลย ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ผมได้กระทะเรียบร้อยแล้ว ไม่กลัวใครละทีนี้ ครับผม ประมาณนี้เลย โอเค ขออนุญาตไปเล่นก่อนนะครับ ก็ PUBG Mobile ตายเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเวลายังไม่ครบ 1 ชั่วโมง ความร้อนเป็นไงบ้าง ก็ ร้อนกว่าตอนเล่น ROV นะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่เคสก็ถือเล่นได้สบายครับ มาดูกันเล่นเกม PUBG Mobile PUBG Mobile จากนาทีที่ 34 จนถึงนาทีที่ 55 นะครับ ก็กี่นาทีล่ะ ก็ประมาณ 20 กว่านาทีครับ 21 นาทีเนาะ แบตเตอรี่จาก 95 เหลือ 89 ครับ ก็ใช้ไปประมาณ 6% ครับสำหรับการเล่น PUBG Mobile ในเวลา 21 นาที ใช้ไป 6% นะครับ เหลือ 4-5 นาทีสุดท้ายขอ Subway Surf แล้วกันเนาะ วิ่งเพลินๆรอ โอ้ ก็โอเคครับผม จบเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ตก ขออนุญาตตัดจบตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็ 1 ชั่วโมงพอดี ขออนุญาตสรุปแล้วกันเนาะ สำหรับ Samsung Galaxy A10 นะครับ เล่นเกม 1 ชั่วโมง ก็ ROV นะครับ เล่นไปประมาณ 34 นาที ใช้ไปประมาณ 5% นะครับ แล้วก็ PUBG Mobile เล่นไปประมาณ 21 นาที ใช้ไปประมาณ 6% แล้วก็ Subway Surf ประมาณ 4-5 นาทีก็ใช้ไปประมาณ 1% นะครับผม ก็สรุปแล้วเล่นเกม 1 ชั่วโมงสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A10 ใช้แบตเตอรี่ไป 12% ครับผม อึดไหม ก็ถือว่าอึดนะ อึดใช้ได้เลยครับ แล้วก็ต้องชมเนาะเรื่องความร้อนทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ 3,400 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ยังไม่มีชาร์จเร็วเหมือนตัว A20 A30 นะครับ เป็นชาร์จปกติ Micro USB ปกติครับผม ก็โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ถ้าหากข้อมูลเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ